อะใช่ไหม
ที่ยะลาที่ปัตตานีมีเยอะ
อ๋อครับผมอืม
อ่าเข้าเรื่อง
อ่าเข้าเรื่องครับ
เรื่องจตุพรเหรอ
เรื่องจตุพรครับ
เอออยากเนี่ยผมเชียร์ให้ลงอ่ะ
เชียร์ให้ลงทำไมอะครับ
เออเพราะอย่างน้อยๆเวลาแพ้จะได้รู้ว่าไอ้นักปราศรัยกับนักเลือกตั้งมัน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 จะอยู่ตรงไหนอ่ะ
อืม
ไอ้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 เสียรางวัดไปเลย
ให้เสียรางวัลไปเลยแล้วคิดว่าถ้าเขาลงจะแพ้ไหม
อ่าถ้าแพ้แพ้คุณแพ้คุณคุณอี้อ่ะ
ครับแล้วคุณเหลืองหางขาวคิดว่าถ้าเขาลงคุณจตุพรลงจริงจะแพ้ไหม
ผมคิดว่าน่าจะแพ้นะ
น่าจะแพ้เหรอ
อ่าเพราะไอ้ดอนเมืองขนาดว่าคุณเอ่อ เก่งใช่ไหม
ครับ
เออที่ว่าแน่ๆแล้วใช่ไหมยังยังชนะคุณอี้ไปไปปันกว่าเสียงแค่นั้นเองอ่ะ
อ๋อไปฉิวเฉียดชนะไปฉิวเฉียดใช่ไหม
อ่าเพราะที่ดอนเมืองแถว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 ตรงนั้นน่ะคุณไอ้นครคุณสุราษฎร์คุณไอ้สงขลาอยู่เยอะนะ
อ๋อครับผม
อ่า
อืม ก็แสดงว่าคิดคิดอ่าแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเป็นคนอื่นลงไงเป็นคนอื่นลงคิดว่า
อ่า
คิดว่า
คนอื่นลงผมไม่รู้ว่าเป็นใครอ่ะนะแต่ถ้าจตุพรนั้นสูสีสักนิดอ่ะนะ
อือฮึ ครับ
อ่าน่าจะน่าจะพอวัดพอเหวี่ยงกัน
อืม อือฮึก็เลยยุให้ลงนะ
อ่าผมให้ให้ให้คุณอี้ให้คุณอี้เป็นต่อสักนิดนึง
อ่าแต่คิดว่าลงแล้วแพ้แน่อ่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเขารู้ว่าลงแล้วแพ้เขาจะลงไหมอ่ะ
อ่า ผมก็ไม่คิดว่าแพ้อ่ะ
<laughs> อ๋อ
ถือว่าดอนเมืองไปเก็บเสื้อแดงอ่ะ
ครับผมนะฮะ
อ่าแต่พื้นพื้นนั่นบางบางครั้งก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้นะตอนนี้นะคะแนนมัน
อ่าแล้วแล้วพูดเรื่องไอ้ไอ้คุณสุเทพเมื่อวานเลยนะ
อ่าว่ายังไงฮะ
เมื่อวันซืนนะบอกว่าที่คุณคุณสุเทพพูดจริงไม่จริงอะนะ
ครับ
ความความความจริงอะผมไม่ค่อยเชื่อคุณสุเทพอะนะ
อือฮึ
เออแต่เออแต่ตอนนี้ผมเชื่อคุณสุเทพ
เพราะอะไรครับ
เพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
อ่าคุณสุเทพมันมีมวลชนเยอะ
อืม
คุณทักษิณกลัวคุณสุเทพเพราะอะไรอ่ะ
ครับ
อ่าคุณสุเทพสามารถหาคน ไปเป็นม็อบเป็นมวลชนได้พอๆกับคุณอ่าอ่าอะไรอ่ะ
อือฮึ
อ่าไอ้ ที่อยู่บุรีรัมย์อ่ะ
เนวิน
เออคุณนิวินที่ชอบอ่ะนะ
เนวิน ครับ
สองคนนี้สร้างม็อบได้สูสี
อ่าฮะ
คิดดูว่าพันธมิตรไม่มีคนแล้วนะ
อ๋อ ครับ
ที่บอกว่าพันธมิตรยังยังแค่เก่งก็ได้แค่ สามสี่พันคนเนี่ยนะ
อือฮึ
เป็นไรอ่ะโดนคุณสุเทพขนไป เป็นเรือนหมื่นแล้วทีเนี้ย
อืม
อ่าคุณทักษิณก็จะดุ้งอ่ะ
อ๋อคุณทักษิณสะดุ้งเลย
ใช่ไหม เมื่อจะดุ้งก็ต้องเจรจาคุณสุเทพถ้าคุณสุเทพยอมคนเดียว
ครับ
ถามว่าประชาธิปัตย์คนไหน ที่สามารถขนคนได้สร้างม็อบได้ไม่มี
อือฮึ
ผมรับรับปากได้รับรับรองได้สสสงขลาทั้งแสนคนแหละ
ครับ
ไม่มีปัญญาเหมือนคุณสุเทพหรอก
อือฮึอืม
ในเมื่อคุณสุเทพมีมีมีสามารถสร้างมวลชนได้
ครับ
ทักษิณก็ต้องกลัว
ครับผม
แต่เจรจารับ
อือฮึ
เชื่อ
เชื่อคุณสุเทพนะอ้าวและ
อยากให้คนเสื้อแดงตาสว่างในเรื่องนี้
ครับและสุดท้ายแปดสิบปีประชาธิปไตยคุณเหลืองหางขาวได้อะไรบ้าง
เรื่องนี้ใช่ไหมมันจะยุ่งไปอีกอ่ะ
ครับ อือฮึ
ไม่ใช่แปดสิบปีร้อยปีก็ไม่จบ
แปดสิบปีร้อยปีก็ไม่จบ
ครับผม
ประเทศเราก็เป็นอย่างนี้ต่อไป
ครับครับผม
ครับผมโอเคครับขอบพระคุณฮะสวัสดีครับอ่า
ครับ ขอบคุณมากครับ
เป็นอย่างนี้ต่อไปคือยังไงดีคุณผู้ชม <laughs> คือเป็น คือไอ้เป็นฝ่ายเนี่ยมันต้องเป็นอยู่แล้วแหละเพราะมันต้องเป็นคนที่ชอบรัฐบาลคนชอบฝ่ายค้านแต่หมายถึงว่า แล้วมัน มันจะไม่จบไอ้อย่างเงี้ยคือตัวปัญหาอยู่ที่ไหนในยุคพศปัจจุบันเนี่ยนะฮะว่าเอออะไรคือปัญหาทุกคนยังมึนงงกันอยู่ครับ <laughs> ส่วนในอดีตนี่เมื่อกี้เดี๋ยวเจอคอลัมน์เนี่ยอ่านอ่านให้ฟังหน่อย หาไปแล้วฮะ คือหนังสือพิมพ์มีอยู่ประมาณสี่ฉบับเลยนะครับแต่ว่าไอ้คนเปิดเนี่ยมันเปิดไปเปิดมา <laughs> เปิดไปเปิดมา มันก็เลยงงฮะว่าไอ้ที่จะอ่านเนี่ยมันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวนะครับนี่ นี่ฮะอันนี้ก็มีฮะเล็กๆเสวนาประชาธิปไตยแปดสิบปีอ่าอย่างเช่นคนนี้ฮะ คุณจตุรนต์ฉายแสงเนี่ย อดีตรักษาการหัวหน้าพรรคไทยไทยรักไทยเนี่ยบอกว่าการรัฐประหารเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สวนทางกับการพัฒนาทางการเมือง คนนี้นี่เขาชัดเจนนะฮะเกียรติรัฐประหาร องค์กรตรวจสอบต่างๆถูกแทรกแซง อำนาจอธิปไตยไม่เป็นของประชาชนเกิดเป็นวิกฤตที่ไม่มีทางออกความขัดแย้งและความรุนแรงมากขึ้น นี่ฝั่งเพื่อไทยนะครับ ส่วนคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าเหตุที่การปฏิวัติเมื่อปีสองห้าสี่เก้าที่มีคนสนับสนุนร่วมยินดีเพราะเห็นพ้องกับเหตุผลของคณะปฏิวัติคือผู้ใช้อำนาจในขณะนั้นมีการทุจริตมีการใช้อำนาจแทรกแซงทุกองค์กรเกิดความแตกแยกขึ้นในสังคมระยะยาวต้องสร้างสังคมที่เคารพกฎหมายคุณผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับสองท่านนี้แสดงความคิดเห็นได้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณน้อยชลบุรีเชิญฮะ
ครับอ่ามีคนมาเลียนแบบชื่อผมมานะน้อยกว่าอะไรนะสองวันสองวันสามวันแล้วครับ ไอ้ผมไม่ เอ่อเดี๋ยวอย่าจำผิดนะครับ
เขาอาจจะชื่อน้อยกว่าจริงก็ได้พ่อแม่อาจจะตั้งงั้นก็ได้
น้อยชลบุรีอย่างเดียว ครับครับ
เด็กชายน้อยกว่า
ครับในเรื่องแรกที่จตุพรจะลงเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าน่าลุ้นนะ
น่าลุ้น
น่าลุ้นว่า คนหมั่นไส้เยอะนะตอนนี้ ที่คะแนนแกจะไม่ได้เนี่ยก็คือว่าคนหมั่นไส้
ครับคนหมั่นไส้
คนเสื้อแดงที่สนับสนุนอยู่ก็เยอะ
อือฮึ
แต่คนหมั่นไส้ก็เยอะ
อือฮึ
แล้วคน การุณน่ะจะสนับสนุนจริงหรือเปล่า
อืมเออ
เพราะว่าคนการุณเนี่ย
ครับ
งานตองงานแต่งงานบวชงานอะไรต่างๆอะแกแกจ่ายตังค์คนเดียวนี่
อือฮึ
อยู่ดีๆจะให้คุณจตุพรไปใช้เครดิตตัวเนี้ย
ครับ
ใช้บัตรเครดิตของคุณการุณเนี่ย ก็คงไม่ได้อะครับ มันมันไม่แฟร์กับคุณการุณนะ
อ่าฮะอืมคิดว่าอย่างนั้นเนาะ
ผมว่าคุณการุณน่ะต้องใช้บัตรเครดิตต้องให้ญาติลงนะ
ครับ
ถึงจะแข่งกับคุณอี้ได้
อืมต้องใช้ญาติคือคือคุณน้อยคิดว่าควรเอาญาติคุณการุณลงมากกว่า
ครับครับ
ถึงจะแข่งได้ใช่ไหม
แข่งได้เพราะไอ้ คุณการุณใส่ซองไปก็เยอะแล้วอ่ะ
อือฮึ เหมือน
พอแกงานอะไรแกไปหมดอ่ะ
เหมือนเขาดูแลพื้นที่มานานเงี้ยใช่ไหม
อ่าคุณจตุพรนี่ไปก็มีแต่คนหมั่นไส้อะติดถนน
อ่ะแล้วเกิดมีเสียงของคนดอนเมืองที่เขาไม่ไม่ชอบคุณการุณล่ะเขาอาจจะอยากลงให้อีกฝั่ง
ก็ ก็มีนะครับก็มีก็มีกลุ่มเดิมมาเนี่ยกลุ่มเดิมของปัดที่ไม่ชอบคุณการุณอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็บวกกับอ่า
อือฮึ
บวกกับจตุพร ลงไปเนี่ยคนที่ถูกน้ำท่วมอะไรเนี่ย
ครับ
คุณจตุพรต้องคิดหนักนะ
อือฮึ
เพราะว่าคุณไม่ได้เอาของไปแจกคนดอนเมืองคุณจตุพรอ่ะ
เออแล้วเขตนั้นน้ำท่วมมันเนาะเออ
คุณ เอ่อคุณการุณเอาไปแจกนะ
จริง ครับ อืม
แล้วทีนี้อยู่ดีๆจะให้ใช้บัตรเครดิตคุณการุณน่ะคุณการุณแกไม่ยอมหรอกแกก็ไปไปเฉยๆแหละถ้าเขาเชิญไปอ่ะไปหาเสียงอ่ะ
ครับ
แต่ในหน้าในความเป็นจริงอ่ะ คุณการุณไม่ช่วยเต็มที่หรอก
สรุปว่าคุณน้อยคิดว่าไม่ควรลงควรเอาคนอื่นลงใช่ไหม
ไม่ควรลงครับเสียเสียหน้าครับเสียหน้าอย่างมากเลย
อ่า
เสียหน้าแล้วก็เอาเอาตัวเองเนี่ยลงไปคุกคีกับการเลือกตั้งแล้วก็จะเสียรางวัลในการขึ้นเวทีด้วย
นะ อ๋อ จะเกิด
ให้อยู่เฉยๆอยู่เป็นปาร์ตี้ลิสต์นั่นแหละคอยก่อกวนชาวบ้านเขาเนี่ยถูกแล้ว
แต่ตอนนี้เขาไม่ได้เป็นแล้วดิ
ก่อกวนกลุ่ม ก่อกวนก่อกวนกลุ่มที่ทางในเพื่อไทยที่หมั่นไส้จตุพรอยู่
<laughs> ครับ
แล้วก็ก่อกวนทางกลุ่มทางคุณไอ้ที่ว่าอยู่ในกลุ่มเสื้อแดง
อือฮึ
เพื่อจะได้อยู่ อยู่นานๆนะครับถ้าเกิดไปลงเลือกตั้งแพ้ขึ้นมาเนี่ยกลุ่มที่ไม่ชอบคุณจตุพรในเพื่อไทยเนี่ยเขานั่งอมยิ้มเลยนะครับ
ครับ อืมนะอ่ะแล้วข้อข้อสองครับคุณน้อยได้อะไรบ้างแปดสิบปีประชาธิปไตย
นั่งอมยิ้มเลย ก็ไม่ได้อะไรครับ
ไม่ได้อะไรเลย
การบริหารประเทศไทยอ่ะมันมี
ครับ
มันเป็นลักษณะนี้มานานแล้ว
อ่าฮะ
คือฝ่ายบริหารเนี่ย ที่ความนึกคิดของผมว่าก็อยู่ส่วนฝ่ายบริหาร
ครับ
ส่วนทางข้าราชการหรือกลุ่มทางไหนก็แล้วแต่ก็ต้องอยู่อีกฝ่ายหนึ่ง
อือฮึ
แต่ทีนี้ ฝ่ายบริหารเนี่ย
ครับ
ทำไม่ดี
อืม
พอทำไม่ดีปุ๊บเนี่ยกลุ่มทางพูดง่ายๆกลุ่มทางอามาตย์อ่ะ
ครับ
ก็ไม่พอใจ เพราะคุณบริหารอย่างไง
อืม
ทำไมถึงโกงอย่างนี้
อือฮึ
ทางกลุ่มอามาตย์เนี่ยก็ไม่พอใจทั้งกลุ่มอามาตย์ทั้งฝ่ายทหารเนี่ย
ครับ
ความจริงต้องแยกกันกลุ่มอามาตย์ก็อยู่ส่วนกลุ่มอามาตย์ทางบริหารก็ส่วนทางบริหาร
อ่าฮะ
แต่ถ้า ทำไม่ดีหรือทำไม่ดีอะไรเนี่ยทางกลุ่มฝ่ายค้านเนี่ยก็ต้องเข้าไปแก้ แต่ทีนี้กลายเป็นว่าทางกลุ่มอามาตย์ยังต้องคอยดูแลต้องคอยกำกับอยู่
อือฮึ
มันมันจะเป็นอย่างเงี้ยไปเป็นร้อยๆปีนะครับกว่าจะถึงขั้นตอนที่จะไปทางฝ่ายบริหารเนี่ยจะเข้ามาควบคุมร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยคงอีกนานครับ
อ๋อคิดว่าเป็นอย่างนี้นะฮะโอเคครับผม
ถ้ามีการโกงอยู่เนี่ยยังยังทำไม่ได้ครับประเทศไทยถ้ามีการโกงอยู่ฝ่ายบริหารเนี่ยทำไม่ได้
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าทางฝ่ายบริหารเนี่ยมือถือสากปากถือศีลขึ้นมาเนี่ย หรือว่าทำดีขึ้นมาเนี่ยฝ่ายอามาตย์เนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไป อะไรได้
อือฮึ อืมโอเคครับคุณน้อยขอบพระคุณฮะ
มันต้องแยกกันครับโอเคครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีฮะคือคร่าวๆก็คือว่าถ้า ฝ่ายบริหารซึ่งเป็นนักการเมืองข้าราชการการเมืองนะไม่โกงไม่กิน ทหารก็คงไม่ยุ่ง ถ้า <laughs> เกิดว่ามองว่าทหารเป็นอำมาตย์นะฮะอะไรเงี้ยทหารก็คงไม่ยุ่ง <laughs> ผมก็งงนะอำมาตย์ <laughs> ยอมรับผมไม่ค่อยชอบไม่ไม่ไม่ค่อยสันทัดคำนี้กันในทางการเมืองนะฮะมีความรู้สึกว่าคำว่าอำมาตย์นี่คือคิดถึงนางจักรวงวงอยู่เรื่อย <laughs> แต่ไงมันมากลายเป็นคำทางการเมืองในในยุคปัจจุบันก็ไม่รู้ฮะคุณผู้ชมฮะเนี่ยนะครับอำมาตย์ไพร่ทาสจันทานอะไรพวกนี้ฮะ อ่ามาดูนี้ครับ คุณอนุสรณ์ ลิ่มมณีอาจารย์ประจำภาควิชาการปกครองจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยบอกว่าความขัดแย้งทางการเมืองเป็นเรื่องที่ธรรมดามากประเทศที่เพิ่งเป็นประชาธิปไตยอย่างในลาตินอเมริกาเวเนซุเอลาหรือรัสเซีย แต่เรื่องความรุนแรงและวิกฤตในสังคมเป็นเรื่องที่น่ากังวลเพราะความรุนแรงในสังคมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจากเมื่อก่อนที่ปัญหาความขัดแย้งจะเกิดในกลุ่มผู้นำแต่ปัจจุบันลามไปถึงชาวบ้านวิธีที่จะแก้ปัญหาเรื่องวิกฤตทางสังคมและความขัดแย้งเชิงสถาบันคืออย่าปล่อยให้สังคมเกิดการครอบงำจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อ่า แล้วยังไงล่ะห้ามสังคมมีเสียงข้างมาก <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเชิญครับคุณหนึ่งคลองสอง
ครับส่งจตุพรลงเหรอครับ
ครับ
จะได้รู้ว่าครับว่า แน่จริงหรือเปล่าเจ๋งจริงหรือเปล่า
อ๋อ คือเชียร์ให้ลง
ก็ดีฮะ
จะได้รู้ว่าแน่จริงหรือเปล่าเจ๋งจริงหรือเปล่า
ใช่ครับไม่ดีแต่พูด
เหรอ อ่าฮะอ่าแล้วคิดว่าถ้าเกิดคุณจตุพรลงแล้วเขาจะชนะไหม
ต้องดูอีกทีอะครับเพราะว่าผมดูแล้ว ถ้าอย่างคุณอี้เนี่ยเขาก็มีผลงาน
ครับ
นะฮะแล้วก็เป็นคนกตัญญู
อ๋อ
แต่อาจจะสู้เก่งไม่ได้เพราะเก่งก็เดินสายรอบรอบดอนเมือง
อ่าฮะ อ่าแล้วที่คุณคุณคุณ
แต่จตุพรนี่ดีแต่ด่าฮะบนเวที
ครับ
ผลงานก็ยังไม่ค่อยมี
อือฮึ มองคือคือคุณหนึ่งมองตรงนั้นว่าหนึ่งสสควรต้องเป็นคนกตัญญู
ครับผม ครับก็ดูดูในที่อ่านอ่านประวัติเขานะฮะ
ครับ แล้วมีผลงานนี้คือมีผลงานอะไรฮะคุณอี้
หมายถึงหมายถึงคุณอี้อะครับ
ครับ
ก็ที่เขากตัญญูต่อพ่อแม่แล้วก็ผมดูผมดูบุคลิกเขาอะมันน่าเชื่อถือกว่า
อ๋อ อ๋อไม่น่าเชื่อถืออ๋อคือ
ครับผม
มีผลงานคือบุคลิกดูน่าเชื่อถือ
ครับก็ก็ถ้ามันน่าเชื่อถือมันก็น่าเลือกใช่ไหมฮะ
<laughs> อ่าฮะ
ก็คิดว่าน่าจะทำประโยชน์ได้มากกว่า
น่าจะทำประโยชน์ได้มากกว่า อ่ะแล้วที่ผ่านมาคุณหนึ่งเลือกคุณการุณเปล่า
เออไม่ไม่เลือก
ไม่ได้เลือก
ไม่ผมก็อยู่คนละเขตอยู่แล้วฮะ
อ๋ออยู่คนละเขตอยู่แล้วเออนะอยู่คลองสองเนี่ย
แล้วก็ ดูก็ไม่เลือกแล้วฮะ
ครับ อ่าฮะแล้วแล้วสรุปคิดว่าคุณจตุพรควรลงและคิดว่าใครจะชนะ
ใช่ครับก็อันนั้นก็ต้องดูกันอีกทีฮะ
ต้องดูกันอีกทีใช่ไหมครับอ่าแล้วข้อสองฮะได้อะไรบ้างแปดสิบปีประชาธิปไตย
ครับผม เออก็ได้ประชาธิปไตยแบบที่เสื้อแดงต้องการนะฮะที่แปดสิบปีมันเนี่ย
อือฮึ ประชาธิปไตยแบบเสื้อแดงต้องการ
ก็ผมอยู่มาก็สามสิบกว่าปีแล้วฮะ
ครับประชาธิปไตยแบบเสื้อแดงต้องการนี่เป็นยังไงครับในความคิดของคุณหนึ่ง
ก็อย่างเสื้อแดงปิดถนนได้ ตำรวจไม่จับแต่พอเวลาชาวบ้านที่โดนน้ำท่วมไปปิดถนน
อืม ครับ
โดนจับ
อือฮึ
ผมก็ยังไม่เข้าใจว่าประชาธิปไตยของเสื้อแดงเดียวหรือเปล่า
อืม ครับผม แล้ว
ก็หลายๆอย่างนะฮะ
อ่าฮะ
โอเค
แล้วคิดว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงครับประชาธิปไตยของไทย
ผมดูแล้วมันก็ยังอีกยาวนานนะครับกว่า
อีกยาวนาน
จะเต็มใบอ่ะผมดูแล้วตอนนี้มันก็แค่ครึ่งใบอ่ะ
อือฮึ อืมครับผมโอเคครับขอบพระคุณฮะ
ครับครับ
ไอ้เต็มใบครึ่งใบก็พูดยากนะคุณผู้ชมฮะบางคนก็บอกว่าไอ้ทุกวันนี้ก็มีความสุขดีอยู่แล้วนะ <laughs> อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะทุกวันนี้ก็มีความสุขดีอยู่แล้วนี่เออก็ในน้ำมีปลาในนามีข้าว คือจะเต็มใบหรือครึ่งใบเนี่ย อีฉันก็ไม่รู้ <laughs> นี่ผมคุยกับป้าแก่ๆด้วยอีฉันก็ไม่รู้หรอกคุณจิมมี่มันจะเต็มใบหรือครึ่งใบเนี่ยทุกวันนี้ก็มีความสุขดีอยู่แล้ว <laughs> ใครจะเป็นนายกไอ้ฉันก็ไม่รู้ฉันขออย่างเดียวอย่าขึ้นราคาน้ำมัน กะข้าวของอย่าแพงเพราะฉันเป็นแม่ค้าฉันขายของไม่ได้ <laughs> แล้วไม่ลูกค้าฉันไม่มาซื้อก๋วยเตี๋ยวฉันแค่นี้เองนะครับอ่ะมาดูกันต่อครับคุณผู้ชมฮะเรื่องอื่นๆมีอะไรบ้างที่เราจะคุยกันได้อีก ไอ้ตรงแปดสิบปีเนี่ยมีอีกครับ อีกท่านหนึ่งนะฮะ คุณนครินทร์เมฆไตรรัตน์รองอธิการบดีมหาลัยธรรมศาสตร์บอกว่าแปดสิบปีของประชาธิปไตยที่ผ่านมามีทั้งด้านที่สำเร็จและล้มเหลวนะฮะปัญหาใหญ่คือการไม่พัฒนาระบบเลือกตั้ง ที่ผ่านมาระบบการเลือกตั้งของไทยแย่มากเป็นการเลือกตั้งแบบง่ายๆการปกครองระบอบประชาธิปไตยต้องเกิดขึ้นจากการจากประชาชนมีความรู้สึกเป็นพลเมืองมีอำนาจในการบริหารการตัดสินใจ สงสัยต้องทำข้อสอบก่อนเลือกตั้งนะให้มันยาก <laughs> เพราะมันพูดยาก